นางเอกแบบฉบับพกพา เปิด 6 ดาราตัวเล็กไซส์มินิ มองดูแล้วน่ารักน่าทะนุถนอม ใครว่าจะเป็นดาราต้องสูงโปร่งเสมอไป ดูอย่างพวกเธอนะครับ ถึงจะไม่สูงมาก แต่มีเสน่ห์จนได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอก จะมีใครบ้างนั้นและสูงเท่าไหร่กันบ้าง ไปชมกันเลยครับ คนที่ 6 เต้ย จรินทร์พร ประเดิมกันด้วยนางเอกตัวเล็กสุดปังของวงการบันเทิงไทยนะครับ เจ้าของรอยยิ้มสดใสทำให้โลกทั้งใบเบิกบาน เต้ยนั้นโชว์ฝีมือการแสดงผ่านละครมามากมายนะครับ พิสูจน์ได้เห็นว่าความสูงไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นจุดขายและจุดเด่น ซึ่งเต้ยนั้นมีส่วนสูงอยู่ที่ 157 เซนติเมตรครับ ด้วยความที่ตัวเล็กจึงดูเด็กตลอดกาล ล่าสุดถ่ายภาพคู่กับน้องคุณ น้องจุน ลูกแม่หน่อยกับพ่อเคน กลมกลืนจนกลายเป็นลูกสาวคนโตได้เลยทีเดียวครับ คนที่ 5 เก้า สุภัสสรา นางเอกสาวสุดฮอตที่มากับความสวยแบบ Korea Girl ครับ เป็นผู้หญิงที่มีความหวานซ่อนเปรี้ยว มองได้เพลินไม่มีเบื่อ ตัวเล็กกระทัดรัด แต่ความสามารถล้นนะครับ เก่งรอบด้านทำเอาหนุ่มๆใจละลายกันเป็นแถวครับ ยิ่งปัจจุบันครอง status โสด บอกเลยว่าเธอนั้นฮอตเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ โดยส่วนสูงอยู่ที่ 160 เซนติเมตร มาตรฐานสาวไทยนั่นเองครับ คนที่ 4 หนูนาหนึ่งธิดา เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ถึงจะพกความสูงมาไม่มาก แต่ความสามารถและความสวยของเธอนั้นเกินเบอร์มากครับ ไม่ได้มีดีแค่เสียงร้องเพลง แต่ว่าเธอยังเป็นถึงนางเอกร้อยล้าน โดยหน้าตาและก็ character ของเธอต้องยกให้เป็นสเปคสาวในฝันของใครหลายคนครับ สูงกำลังดี 158 เซนติเมตร แต่งชุดไหนก็น่ารัก ตะมุตะมิ และก็ดูเด็กกว่าอายุจริง ได้เปรียบคนตัวสูงก็งานนี้แหละครับ คนที่ 3 ออมสุชา เป็นสาวสวยฉบับมินิของแท้ครับ พกความสูงมาน้อย เช่นเดียวกับน้ำหนัก ทำให้หุ่นเพรียวบาง LS แถมหน้าใสกิ๊ก เยี่ยงกับสาวน้อยจากโรงเรียนมัธยม ทั้งที่อายุจริงๆของเธอไม่เด็กแล้วนะครับ แต่ด้วยความสูงเพียง 154 เซนติเมตร มองมุมไหนออมก็ดูน่ารัก น่าทะนุถนอมไปหมดครับ คนที่ 2 ดิว อริสรา นักแสดงสาวร่างเล็กที่ชีวิต luxury ครับ Lucky in Game and Lucky in Love ครับ ลงล็อกสมดังใจหมายแทบจะทุกอย่าง โดยปัจจุบันนั้นเธอเป็นว่าที่คุณแม่นะครับ เจ้าของส่วนสูง 162 เซนติเมตร ที่แม้จะท้องโต แต่ก็ทำอะไรความสวยแซ่บของคุณแม่ลูกดิวไม่ได้จริงๆครับ อย่างชุดคลุมท้องสุดเก๋ที่ใส่ไปออกรายการดังทำเอาฮือฮาทั้งเมืองครับ เล็กแต่เผ็ดดังพริกขี้หนูหมดสวนยังต้านไม่อยู่ครับ คนที่ 1 กุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์ คุณแม่ลูกสองร่างเล็กที่สวยตะโกนมากครับ นับวันยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆ สวยจนคุณสามีบี้ทัศภาคยังต้องเข้ามาคอมเมนต์อวยยศศรีภรรยา เป็นคู่ที่มีเคมีความเป็นพระนางซีรีส์เอามากๆครับ เพราะว่าฝ่ายชายร่างสูงโปร่งกำยำ ส่วนชีกุ๊บกิ๊บเธอก็มาแบบมินิมอลกระทัดรัด โดยความสูงของเธออยู่ที่ 155 เซนติเมตรนะครับ แต่ว่าอาศัยฝังเข็มเพิ่มความสูงจนสูงขึ้นราว 160 เซนติเมตร กำลังน่ารักพอเหมาะเลยแหละครับ